มีผู้รับเหมารายหนึ่งแจ้งความกับตำรวจนะครับเพราะว่าไปรับเหมาทำทางติดตั้งเสาไฟส่องสว่างปรากฏว่าเสาไฟฟ้า20กว่าต้นครับคุณผู้ชมถูกคนร้ายลอบเผาเนี่ยนะฮะนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีนะครับ19ถึง20พฤษภาคมที่ผ่านมาปรากฏว่ามีกลุ่มคนร้ายฮะลอบวางเพลิงเผาเสาไฟฟ้าส่องสว่าง28ต้นบนถนนสายห้วยช้างคูคตตำบลห้วยคตอำเภอห้วยคตจังหวัดอุทัยธานีซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรห้วยคตนะครับหลังจากนั้นก็มีการดำเนินการแจ้งความไว้เป็นหลักฐานเพื่อติดตามหาตัวผู้กระทำผิดนี่นะฮะเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าผู้รับเหมาไปรับจ้างนะครับดำเนินการปรับปรุงเส้นทางดังกล่าว แต่ว่าจู่ๆเสาไฟฟ้าก็ถูกเผาสืบสวนไปสืบสวนมาครับเมื่อวานพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับให้ทำหน้าที่ควบคุมสืบสวนอย่างใกล้ชิดเนื่องจากเป็นคดีที่สร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชนในพื้นที่ที่สำคัญฮะมันมีคดีที่มีความเกี่ยวเนื่องในลักษณะนี้อีกประมาณ9เหตุการณ์ใน7พื้นที่2จังหวัดพฤติการนะครับในคดีก็ใกล้เคียงกันนะครับก็คือมีผู้รับเหมาไปรับเหมาทำทางนี่แหละฮะแล้วจู่ๆก็เผาไฟฟ้านะครับเผาแมคโครเผาอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นพฤติการที่เกิดขึ้นนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็ลงไปเมื่อคืน3ทุ่มนะครับตรวจสอบนะครับเพราะว่าลักษณะของพฤติการในคดีเนี่ยใกล้เคียงกันและก็อาจมีสาเหตุมาจากความขัดแย้งทางธุรกิจที่เกี่ยวข้องหลังเกิดเหตุนะครับต่อมาวันที่7มิถุนายนที่ผ่านมานะครับมีนายอนุชานะครับก็เดินทางมามอบตัวกับพนักงานสอบสวนห้วยคตให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุวางเพลิงเสาไฟฟ้าส่องสว่างคนเดียวพนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อกล่าวหากับนายอนุชานะครับว่าวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่นทำให้เสียทรัพย์นะครับกรณีที่เกิดขึ้นทางพนักงานสอบสวนยังพบข้อพิรุธสงสัยหลายประการก็เลยสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมทำให้ทราบว่าพฤติการตามที่นายอนุชาให้การรับสารภาพกับพนักงานสอบสวนสภ.ห้วยคตไม่เป็นความจริงนะฮะก็มีการรวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมยื่นคำร้องต่อศาลอาญาเพื่อขออนุมัติหมายจับเพิ่มเติมอีก2คนปลัดอำเภอแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีแล้วก็มีพนักงานราชการตำแหน่งเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าวนอุทยานห้วยคตอีก1คนนะครับ2คนนี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่นร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และซ่องโจรนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับต่อมาวันที่3มกราคมก็คือวันซืนนะฮะทางพนักงานสอบสวนและก็ทีมตำรวจสืบสวนเนี่ยก็ไปจับกุมนายวิรัตนะครับซึ่งเป็น1ใน2ที่ถูกออกหมายจับนะครับที่ร้านค้าสวัสดิการวนอุทยานห้วยคตนะครับแล้วก็ปลัดอำเภออีกคนหนึ่งนั้นหลบหนีไปแต่ว่าท้ายที่สุดครับทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีก็ พาเข้ามามอบตัวเนื่องจากว่าติดต่อขอมอบตัวผ่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยนะครับตำรวจก็ไปสืบสวนนะครับแล้วก็ตรวจสอบสถานที่ทำงานของผู้ที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมอีก2คนรายละเอียดทั้งหมดเดี๋ยวต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองกำลังดำเนินการสืบสวนลงพื้นที่หาข้อมูลและรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มนะครับแล้วก็จะเร่งขยายผลสืบสวนเพิ่มเติมว่ามีผู้ใดเกี่ยวข้องอีกหรือไม่หากพบผู้มีเกี่ยวข้องก็จะดำเนินคดีเช่นกันนะครับรวมถึงจะขยายผลไปยังคดีอื่นๆที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานีและนครสวรรค์ด้วยเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับจากเรื่องของการประมูลงานแล้วก็ไปทำงานในต่างพื้นที่นะครับซึ่งเหตุการณ์ในลักษณะนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกนะครับว่าจากข้อมูลของกลุ่มผู้รับเหมานะครับในพื้นที่ภาคกลาง ก็เคยเกิดเหตุในลักษณะนี้หลายพื้นที่นะครับบางพื้นที่เป็นคดีความบางพื้นที่ไม่เป็นคดีความก็อยู่ที่การเคลียร์กันนะครับแต่ว่าท้ายที่สุดคดีนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งนะฮะที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตร.ลงไปเดี๋ยวติดตามดูนะครับจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่เรื่องนี้น่าสนใจนะฮะ ในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี